ผมว่าผมกำลังเข้าใจ MAPPA ผิดว่ะ ทุกคนครับ ผมคิดว่าผมผิดไปแล้ว ผมก็เพิ่งมานึกได้นะ เพราะว่า แฟรนไชส์ไททันเนี่ยมันอิงช่วงเวลาในช่วงของ ช่วงโบราณนะล้าหลังหน่อยที่โลกยังไม่มีวิวัฒนาการยังโบราณซ้ำซ้ออยู่ประมาณช่วง ปี 1900 อะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงเนี้ยนะ แล้ว MAPPA เขาก็คงอยากให้เราจะ ซาบซึ้งฟินแล้วก็ให้ซีรีส์มันดูเข้าธีมกับ ความเป็นยุคโบราณนั้นๆที่อาจารย์เขาตั้งใจที่จะแต่งขึ้นมานะครับ โอ้โห หลังจากที่วิทย์เนี่ยทำคุณภาพแอนิเมชันทำ sci art เล่นแสงจัดเสียงจัดสีจัดเงาโอ้มันดูอลังการมันดูทันสมัยเกินไปครับ MAPPA ก็เลยอยากจะให้เราเนี่ยได้ซึมซับ ความโอตี้ความเก่า เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยของไททันที่มันควรจะเป็นนะฮะ ก็ นี่ไงเห็นไหม MAPPA เขาตั้งใจใช้ CG ที่แบบบริษัทเกมในยุค 90 เพิ่งจะหันมาเริ่มใช้ CG ในช่วงนั้นนะฮะ แล้ว MAPPA เนี่ยเขาใช้ CG ระดับเดียวกับเกมยุคเก่าเลยนะ คือมันประมาณนั้นเลยอ่ะ โอ้โห เห็นไหม คุณสัมผัสได้ยังฮะ คุณสัมผัสได้ถึงความเก่าของยุคสมัยหรือยังฮะ คุณฟินไปกับธีมของ Attack on Titan หรือยังครับ
You fucking with me, right?
นี่ครับ นี่คือสิ่งที่แท้จริงฮะที่ไททันควรจะเป็นฮะ ไม่ใช่ที่วิทย์ทำโอ้อะไร กากที่วิทย์ทำอะฮะ เนี่ยเห็นไหม คุณเห็นไหมเนี่ยไหนวะ คุณเห็นหน้าเอเลนไหมเนี่ย เห็นไหม นี่ ผมนึกถึงเกมยุคเก่าเลย สุดยอด ช่างเป็นผู้มีพระคุณฮะ MAPPA ปรบมือให้หน่อยฮะ ยอดเยี่ยม ผมเล่นมุกเยินเยอะไปป่าวะจัด ไททันตอนที่ 9 นะฮะ ไททันตอนที่ 9 ไม่ได้แย่เลยนะฮะ แต่มันก็นิ่งๆอะฮะ คือถ้าใครดูไททันตั้งแต่แรกมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็คงจะพอเดาเนื้อเรื่องได้นะฮะว่าอะไรเป็นมายังไง อันนี้มันก็ตรงกับที่ผมเดาไว้ทั้งหมดนะฮะ ไม่ได้จะโชว์ความหำใหญ่อะไรยังไงนะฮะ คือมันตรงกับที่ผมเดาไว้ทั้งหมดเลยอะ ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นในแง่ของ ตอนเฉลย ตอนเติมปมอะไรต่างๆนะนิดๆหน่อยๆฮะ แต่โดยภาพรวมก็นิ่งๆฮะสำหรับคนที่เดาอะไรได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม แต่สำหรับคนที่ ไม่ได้เดาอะไรมาดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ก็ ข้อมูลเยอะนะครับ ก็เป็นตอนที่น่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะก็เป็นตอนที่เฉลยอะไรต่างๆนานา ไม่มีอะไรมากครับ ตอนต่อไปก็คงจะเริ่มอาร์คใหม่ แล้วนะครับ คิดว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นการเริ่มอาร์คใหม่ ไปสู่ ว่าเอลเดียเนี่ยเขาจะเดินหน้าแผนเพื่ออิสรภาพยังไงนะครับผม ตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าอารูมีนเนี่ยเป็นตัวละครที่ เป็นตัวแทนของความคิดในโลกสันติสุขนะครับที่ผมคิดทุกอย่างเหมือนที่อารูมีนคิดทั้งหมดเลยนะ ผมก็คิดอย่างนั้นอะว่าพวกมึงควรจะหันมาคุยกันเพื่อความสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยพอแก้แค้นกันไปกันมามันก็ไม่จบไม่สิ้นใช่ปะล่ะมันควรจะมีทางที่เราเลือกได้ก็คือ คุยกันนะครับแต่ตัวเอเรนก็แบบ ดูจะเป็นตัวละครที่ปฏิเสธแนวคิดนั้นโดยสิ้นเชิงครับไม่ฟังอะไรทั้งนั้นผมก็ไม่เข้าใจเอเรนเหมือนกันนะคือเอเรนเนี่ย ตั้งแต่ผมดูจบภาค3มาผมคิดว่าเอเรนโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะ แกควรจะมีความคิดที่แบบ ไม่หัวรุนแรงได้แล้วไหมแต่ทำไมใน arc ภาค4ตัวละครเอเรนมันดูหักแปลกๆว่ะมันดูหักมุมหักกับที่ผมคิดแปลกๆอ่ะมันก็ เพื่อความบันเทิง ป่ะนะ
Okay.
อันนี้ครับผมมีอะไรให้ทุกคนดูครับผมมีอะไรให้ทุกคนดูครับตรงนี้ อ๋อ fucking thank you Mappa ครับ thank you animator ครับใครเป็นคนวาดเฟรมนี้ครับ โอ้ นี่คือสิ่งที่คุณจะไม่ได้เห็นจาก Wit Studio ทำนะครับ Wit Studio ไม่มีนะฮะ มีกษัตริย์แบบSlim Shape S Shape อะไรขนาดนี้นะครับ Sexy Body คุณจะเห็นแต่มิกาสะ เป็นกล้ามนะฮะ ที่พร้อมจะต่อยหน้าคุณตลอดเวลานะ Fucking thank you Mappa thank you animator ครับ ขอบคุณครับ Mappa นี่นะฮะอารูมีนผู้ที่ถูกเอเรนบังคับให้ฆ่าคนนะครับ เฮ้ย เขาเป็นบุคคลที่เฝ้าหาเฝ้ามองตามหาทะเลมาโดยตลอด แต่วันนี้เขาก็ต้องฆ่าคนในทะเลไปมากมาย ช่างเป็นเรื่องราวที่แสนเศร้านะครับผม อีกจุดหนึ่งที่ผมสนใจอีกนิดนึงก็คือแอนนี่เนี่ย แอนนี่ผมยาวขึ้นนะครับผม ผมอยากรู้ว่าแอนนี่จะออกมาเมื่อไหร่นะครับ และออกมาแล้วจะมีบทยังไงนะครับ อันนี้คือจุดที่ผมสนใจที่สุดในไททันตอนนี้นะครับ ก็คือแอนนี่ ออกมาได้แล้วคนสวย waifu เอเลนเอจี้ครับ ถ้าเราไม่สู้ เราก็ไม่มีชีวิตรอด ถ้าไม่สู้ก็ไม่ชนะ Such a bad boy.